ค่ะ หลังจากวันนั้นที่เบิ้ลปทุมราชนะไลฟ์สดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในช่องต่อต่อนะคะทุกคน ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เบิ้ลปทุมราชก็ได้พูดถึงชื่อลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นี่ก็ทำให้ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะไม่พอใจทำให้ทัวร์ไปลงเบิ้ลปทุมราชเยอะเลยนะคะ ค่ะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เบิ้ลปทุมราชน่ะจะพูดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าซัดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรื่องเอาชื่อลูกมาหากินนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ย ก็มีทั้งคนที่ไม่เข้าข้างเบิ้ลปทุมราช แล้วก็มีทั้งคนที่เข้าข้างเบิ้ลปทุมราชนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าใครที่เป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็จะ ว่าให้เบิ้ลปทุมราชนะคะ บ้างก็บอกว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับลูกเขา อันนั้นก็เป็นชื่อของลูกเขา เขาจะทำยังไงก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เบิ้ลปทุมราชก็คือว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรื่องที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ก็คือเอาลูกเนี่ยไปวงหมอลำไปเป็นชื่อวงหมอลำอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ได้ซัดกลับหรือไม่ได้ มีการตอบโต้กลับเบิ้ลปทุมราชนะคะ แล้วก็มี FC บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่า เขาสร้างชื่อเสียงวางรากฐานไว้ให้ลูกเขาไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะคะ แล้วก็มีบาง FC มันจะมี FC ที่ไม่ชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเขาก็จะไปคอมเมนต์บอกว่า เบิ้ลนะพูดถูกแล้ว คือเบิ้ลน่ะเป็น ตัวแทนหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายไปต่างๆนานานะคะ แล้วมันก็มีบางช่วงบางตอนที่เบิ้ลบอกว่าเบิ้ลน่ะอยู่วงการบันเทิงมาก่อนบิ๊กอะทำไมมีอะไรไม่ปรึกษาเบิ้ลนะ เรื่องจะโพสต์เรื่องภรรยาเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้แต่หัวเราะนะคะ แล้วก็บอกว่าโอ๊ย เป็นนักร้องหรือเป็นเครื่องด่านี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้แต่หัวเราะชอบใจแล้วก็บอกว่าโอ๊ยพูดไม่ทันเบิ้ลเบิ้ลพูดเยอะพูดเร็วมากอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเบิ้ลเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบพูดจาแบบหยอกแรงก็ได้ แต่เจ้าตัวเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าFC บางคนก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกว่าหลายครั้งแล้วกับเบิ้ลนี่ที่เบิ้ลทำแบบนี้ FC ก็เตือน เพราะว่าเบิ้ลนี่เป็นคนชอบพูดหยอกแบบแรงๆอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ใดๆก็แล้วแต่ความคิดนะคะ นานาจิตตังเนาะทุกคน เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์คิดไปต่างๆ นานา ความคิดเห็นของคนแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่ามีข่าวกระแส ข่าวมาแรง ข่าวบันเทิง เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเผือกเรื่องชาวบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเอา สิ่งดีๆ มาบอกเด้อทุกคน